ผมมีเวลา 24 ชั่วโมง ในการเอาชนะสิ่งที่ผมกลัวมากที่สุดในเกม Minecraft และมันก็คือการสร้างบ้านนี่เอง ซึ่งถ้าใครดูผมมานาน ก็คงจะรู้ว่าผมสร้างบ้านโคตรกาก และนี่ก็คือ part สองของซีรีส์นี้แล้วอะนะ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู part หนึ่งผมก็จะขึ้นให้ตรงนี้แล้วกันนะ เอาล่ะ แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปดูกัน แซนก็ขอฝากทุกคนกด sub และกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ ไลค์กันด้วยล่ะ ผมว่าเราก็อย่ามารอช้ากันเลยดีกว่า เอาล่ะ ไปสร้างบ้านกันเลย ความเดิมจากตอนที่แล้ว ผมก็ได้สร้างบ้านเป็นจำนวน แปด หลัง โดยการใช้จินตนาการทั้งหมดที่ผมมี ซึ่งผลลัพธ์ของมันก็ออกมาสวยทุกหลังเลยอะนะ เพราะว่าผมก็ใช้เวลาที่เหลือทั้งหมดในการเรียนรู้ และก็ดูคลิปสร้างบ้าน เพื่ออัปเกรด skill ในการสร้างบ้านของผม ให้มันสูงขึ้นไปอีก และบ้านทุกหลังต่อจากนี้ก็จะไม่ถูกสร้างโดยผมคนเดิมอีกต่อไปแล้ว แต่มันก็คือผมที่มี skill สร้างบ้านบวกแปดเอาล่ะ แล้วเราก็กลับมาแล้วสินะ บ้านพวกนี้ดูกี่รอบก็สวยเหมือนเดิมเลยฮะ แต่ก่อนที่เราจะสร้างบ้านกัน มันก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมก็ไม่เคยลืมเลยอะนะ และใช่ครับ มันก็คือไอ้วงล้อเฮงซวยนี้นี่แหละ เอาเป็นว่าทุกคนก็น่าจะเคยดูตอนที่หนึ่งมาแล้วอะนะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ผมก็จะหมุนวงล้อนี้ภายใน หนึ่งจุดแปดหก วินาทีแล้วกันนะ เออผมก็ขอบอกเลยนะว่าของที่ได้มาแม่งโคตรกาก และนี่ก็คือบล็อกที่เราใช้ได้อะนะ แล้วผมก็ได้บล็อกมาอันเดียว แล้วก็บันไดอีกสองอัน ซึ่งก็ขอบอกตรงๆเลยนะว่า มันจะใช้สร้างบ้านได้เหรอวะเนี่ย เอาเป็นว่าเราก็ช่างเรื่องของไปก่อนแล้วกันนะ เรามาลุ้นไอ้เจ้านี่ดีกว่า ไอ้วงล้อเฮงซวยคูณสองเอาล่ะ เราไปลุ้นกันเลยดีกว่า ห้ามใช้บล็อกสี่ ห้า หก และบล็อกที่สี่ที่ห้าของผม มันก็คือบันได แล้วก็กระจก งั้นก็แสดงว่าบล็อกที่ผมใช้ได้ มันก็เหลืออยู่สามบล็อกเลยสิ เอาเป็นว่าเราจะช่างเรื่องของแล้วก็มาสร้างบ้านกันดีกว่า ผมจะพยายามสร้างแล้วกันนะ โอเคเอาล่ะ และด้วยจำนวนของที่ผมมี ผมก็สร้างอะไรเยอะไม่ได้อะนะ งั้นก็เอาบ้านแบบ basic basic แล้วกัน โครงบ้านประมาณนี้ก็น่าจะดีอะนะ ผมก็จะเอาตรงนี้เป็นทางเข้า แล้วก็แยกหน้าบ้านตรงนี้ ให้เป็นที่นั่งเล่นกลางแจ้งแล้วกัน นี่ไง เหมือนที่ผมจินตนาการไว้เป๊ะเลย ที่เหลือก็เหลือแค่หลังคาสินะ เอาเป็นว่าเรามาสร้างหลังคากันก่อนเลยดีกว่า มันก็สร้างได้แค่เท่านี้จริงๆอะนะ แต่ไม่มีหลังคาก็น่าจะดูดีกว่า รู้สึกเหมือนว่ายิ่งแก้มันก็ยิ่งห่วยเลยฮะ เอาเป็นว่าบ้านหลังนี้ เราก็จบไว้แค่นี้แล้วกัน อย่าว่าผมเลย มันไม่ได้เป็นที่ผมหรอก มันเป็นที่ของต่างหาก เอาเป็นว่าผมก็จะให้สักสองแอปเปิลทองแล้วกันนะ เพื่อนๆให้คะแนนผมเท่าไหร่ ก็ฝากคอมเมนต์กันมาได้เลยนะ เอาล่ะ จากที่ผมได้สร้างบ้านเป็นจำนวนเก้าหลัง แล้วก็ใช้เวลาที่เหลือทั้งหมดในการดูคลิปสร้างบ้าน แล้วก็คลิปสอนสร้างบ้าน แล้วผมก็นึกได้อย่างหนึ่ง ผมได้รับความรู้จากคลิปพวกนี้มามากพอแล้ว สิ่งที่ผมต้องการจริงๆ มันไม่ใช่ความรู้ แต่มันก็คือประสบการณ์จากการทำต่างหาก และการที่เราจะได้ประสบการณ์มาได้ มันก็มีแค่สองทางเท่านั้น หนึ่งก็คือเราเริ่มสร้างมาด้วยตัวเอง หรือว่าสองให้คนที่มีประสบการณ์สร้างบ้านจริงๆ มาสอนเราสร้างบ้านแบบตัวต่อตัว และผมก็ขอใช้เวลา ยี่สิบ วินาที ที่ผมเสียเวลาไปกับการบ่นเพื่อหาเพื่อนๆยูทูบเบอร์มาช่วยสอนผมสร้างบ้านทีเถอะ และถ้าตอนนี้ใครดูคลิปนี้อยู่ ผมก็ฝากสงสารไปบอกพวกเขาด้วยนะ เอาล่ะ เรากลับไปสร้างบ้านกันต่อเลยดีกว่า โอ้โเคเอาล่ะ และเราก็เกือบถึงครึ่งหนึ่งของซีรีส์อันนี้แล้วแฮะ เอาเป็นว่าผมก็จะเริ่มหมุนเลยละกันนะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ผมก็จะขอ และนี่ก็คือบล็อกทั้งหมดที่ได้อะนะ มันก็พอดูเป็นบล็อกหน่อย แต่เราก็ต้องสุ่มให้วงล้อเฮงซวยนี้อยู่ดี เอาเป็นว่าถ้าหากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้ ผมก็จะโดนอะไรแย่ๆแล้วกัน หรือว่าอาจจะเป็นอะไรแปลกๆ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะ เอาเป็นว่าเราไปกันเลยดีกว่า ไม่เคยคิดเลยแฮะว่าจะได้ของดีขนาดนี้ อย่างน้อยก็ไม่ดวงซวยอะนะ แถมบล็อกที่ได้มาก็มีเยอะอีก วันนี้ดวงจะดีไปไหนวะเนี่ย มีความสุขจริงๆ เอ๊แต่ด้วยของที่ผมมี ผมสร้างบ้านสไตล์ในถ้ำดีกว่า อย่างแรกก็ต้องเปลี่ยนพื้นก่อนอะนะสักประมาณนี้ก็น่าจะดี แล้วผมก็ขอใช้ไม้สร้างโครงบ้านก่อนละกันนะ เอาสักสองชั้นไปเลย แบบนี้สิ นี่มันโครงบ้านในฝันชัดๆแต่ดูไปดูมามันก็เหมือนสไตล์ modern เลยแฮะ แต่ถ้าใครนึกไม่ออก เดี๋ยวผมก็ขึ้นภาพให้ละกัน แล้วผมก็จะเริ่มตกแต่งบ้านแล้วอะนะ เอาเป็นว่าผมก็จะเร่งให้ละกันนะ แบบนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย แต่ถ้าหากมีไฟก็น่าจะดีกว่านี้ เพราะว่าในบ้านก็โคตรมืดเลย แต่ได้เท่านี้ก็ดีแล้วอะนะ อันนี้ผมก็จะไม่โหวตละกันนะ แต่ว่าผมก็จะให้เพื่อนๆโหวตแทน และคะแนนก็จะนับจากยอดไลค์ละกันนะ เอาเป็น ห้าร้อย ไลค์ต่อหนึ่งแอปเปิลทองละกัน นั่นก็แปลว่าถ้าหากคลิปนี้ได้ สองพันห้าร้อย ไลค์ บ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านหลังแรกที่ได้ห้าแอปเปิลทอง อย่าลืมไปกดไลค์กันด้วยล่ะ และเราก็มาถึงบ้านหลังที่สิบกันแล้ว แต่ก่อนหน้านั้นก็ต้อง ผมจะรีบหมุนให้ละกันนะ ขอให้เราโชคดี เออไม่ใช่เรานี่ ต้องเป็นผมต่างหาก เท่าที่ดูก็ได้บล็อกเยอะกว่าเมื่อกี้อีกนะเนี่ย วันนี้โชคดีแปลกๆแฮะ รู้สึกไม่ค่อยดีเลย และนี่คือบล็อกทั้งหมดที่ผมได้มานะ ก็ถือว่าไม่เลวนะเนี่ย แต่ว่าเราก็มาสุ่มวงล้อนี่ก่อนดีกว่า เหลือแต่อะไรวะเนี่ย โอเคเอาล่ะ เหมือนเราต้องลบทุกอันที่มันเป็นไม้หรือว่าทำมาจากไม้ ซึ่งถ้าเราเอาไม้ออกทั้งหมด มันก็จะเหลือประมาณนี้เฮ้ยใครก็ได้ช่วยผมด้วย และสิ่งที่เรามีตอนนี้มันก็สร้างบ้านไม่ได้ด้วยซ้ำหรือว่าถ้าหากเราจะสร้างบ้านจริงๆ มันก็คงต้องเป็นบ้านหมา ผมก็ไม่ได้กลัวนะนะ เพราะว่าผมก็สร้างบ้านหมาจริงๆ เป็นไงล่ะอยู่สบายหรือเปล่าเจ้าตูบซึ่งอันนี้ผมก็จะไม่พูดอะไรมากอะนะ เอาไปเลย ศูนย์จุดหนึ่ง แอปเปิลทอง นี่มันดวงหรือขี้วะเนี่ยเอาล่ะ และบ้านหลังเมื่อกี้ ผมก็ใช้เวลาแค่ห้านาทีเท่านั้นเอง นั่นก็แปลว่าผมก็มี ห้าสิบห้านาทีที่เหลืออยู่ ในการหาวิธีเพิ่มดวงให้ตัวเอง ซึ่งเพื่อนๆก็ทำได้เหมือนกันนะนะ โดยการสมัครสมาชิกช่องของเรา เริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นเอง ได้สติกเกอร์น่ารักน่ารักเอาไว้ใช้ในคอมเมนต์ก็ได้นะ และก็ยังได้ยศพิเศษในเซิร์ฟ Discord ด้วยเหมือนกันสำหรับใครอยาก support ช่องของเรา ก็สมัครสมาชิกกันมาได้เลยนะ เออช่วยกันสมัครเถอะ สมัครสองคนผมได้กะเพราจานหนึ่งเลยนะ โอเค หลังจากที่ผมได้ลองขายของไปแป๊บหนึ่งแล้ว เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราก็มาสุ่มกันเลยดีกว่า
Yeah, baby!
มันได้บล็อกเยอะเกินจนน่าสงสัยแปลกๆแฮะ และนี่คือของทั้งหมดที่เราได้มานะ ซึ่งผมก็ขอบอกก่อนเลยว่าโคตรดี เอาเป็นว่าเราก็มาสุ่มไอ้นี่กันดีกว่า หรือว่าวงล้อแห่งความโชคดีอะนะ ผมได้ลบปุ่ม W ก็ถือว่าไม่แย่เท่าไหร่อะนะ ก็แค่ต้องเดินเหมือนปูเท่านั้นเอง และเพื่อจะไม่เป็นการโกง ผมก็จะลบปุ่ม W ใน Minecraft ด้วยเลย แล้วทำไม Minecraft ผมเป็นภาษาไทยวะเนี่ย ดูแปลกๆแฮะ เอาเป็นว่าช่างมันไปแล้วกัน อันนี้ก็คงจะเป็นปุ่ม W สินะ เอาล่ะ มันก็ได้จากโลกเราไปแล้ว ถึงผมอาจจะเดินได้เหมือนปู แต่บล็อกเราก็ไม่ได้หายไปไหนอะนะ ซึ่งก็ถือว่าดีใช้ได้นะเนี่ย แต่ก่อนอื่นผมก็ต้องทุบบล็อกโชว์พวกนี้ก่อนแล้วเราก็มาถึงช่วงสร้างบ้านกันแล้วอะนะ ผมก็จะใช้ไม้เป็นโครงบ้านเหมือนเดิมแล้วกัน จะว่าไปการเดินเหมือนปูก็ไม่ได้ยากเหมือนกันนะเนี่ย ของกล้วยๆเลยนี่หว่า ผมว่าโครงบ้านแบบนี้ก็น่าจะดีเลยแหละ และมันก็เป็นบ้านสามชั้นบ้านแรกที่ผมสร้างใน challenge นี้เหมือนกัน โดยที่ชั้นสองตรงนี้ก็จะเป็นระเบียง แล้วเราก็ใช้ขึ้นมาชั้นสามได้เหมือนกัน แล้วถ้าหากเราวางพื้นทั้งหมด มันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะเนี่ย สีมันก็ตัดกันดีอะนะ ถึงจะดูมั่วไปหน่อยก็เถอะ นี่ขนาดแค่ลงพื้นนะเนี่ย ผมจินตนาการตอนมาสร้างเสร็จไว้แล้วอะนะ แล้วถ้าใครไม่เห็นภาพในจินตนาการของผม งั้นเดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปให้ละกันนะ บันไดทางขึ้นชั้นสามสักประมาณนี้ก็น่าจะดี เอาเป็นว่าผมก็จะตกแต่งขึ้นไปเรื่อยๆ และเดี๋ยวผมก็จะเร่งคลิปให้ละกันนะ จะได้ไม่เสียเวลา บ้านมันก็ดูสวยดีแฮะ แต่ว่าทำไมมันดูเขียวแปลกๆวะเนี่ย แต่มันก็น่าอยู่ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย ซึ่งถ้าหากผมให้คะแนนความน่าอยู่ ผมก็ให้สัก สามจุดแปด เออร์เบิลทองแล้วกันนะ เพราะว่าข้างในมันก็โล่งใช้ได้เลย แถมก็มีบันไดด้วย ซึ่งถ้าหากให้ผมพูดตรงๆ มันก็เหมือนบ้านสไตล์คนแก่สมัยนี้เลยแฮะ เอาเป็นว่าผมก็หักความแก่ไป ศูนย์จุดสาม แล้วกันนะ งั้นก็แสดงว่าบ้านนี้ก็เหลือแค่ สามจุดห้า เออร์เบิลทอง อ้าวล่ะ เราไม่มีเวลาให้เสียแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบมาสู่
Ам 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 ам.
ช่วงนี้ได้บล็อกเยอะแปลกๆแฮะ รู้สึกไม่ค่อยดีเลย และนี่ก็คือบล็อกทั้งหมดที่ผมได้มานะ แต่เราก็ยังเหลืออีกวงล้อหนึ่ง ซึ่งผมก็ขอบอกเลยว่าชั่วโมงนี้ผมโคตรโชคดี ผมได้ลบหนึ่งบล็อกอะก็คงต้องลบพวกนี้ไปสักบล็อกหนึ่งละมั้งเฮ้ยลาก่อนนะจะบล็อกปะการังตาย พวกเราจะคิดถึงนายนะ แต่อย่างน้อยเราก็ยังเดินแล้วก็บินได้อะนะ ก็ยังถือว่าโชคดีอยู่ และเท่าที่เราคิดดู ผมก็ควรสร้างบ้านสไตล์ในถ้ำอะนะ น่าจะเป็นบ้านสไตล์ถ้ำ Lush Cave หรือว่าถ้ำที่มีมอสเยอะๆนั่นแหละ เพราะว่าเราก็สุ่มได้บล็อกมอสมา เริ่มจากการเปลี่ยนพื้นก่อนละกันนะ แล้วผมก็จะเปลี่ยนพื้นภายในสองวินาที กับอีกสี่สิบห้าเสี้ยววินาทีละกัน จะว่าไปแค่พื้นก็สวยแล้วนะเนี่ย แล้วถ้าหากใครคิดว่าพื้นสวย ก็คอมเมนต์อีโมจิรูปแตงกวาไว้ข้างล่างเลย เอาเป็นว่าผมก็จะใช้บล็อก lapis ในการสร้างโครงบ้านละกัน เพราะว่าสีมันก็ดูตัดกับพื้นดี โครงบ้านสักประมาณนี้ก็น่าจะดีอะนะ มันก็ดูสวยใช้ได้เลยนะเนี่ย ที่เหลือแค่เติมกำแพงแล้วก็หลังคาสินะ เอ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ผมไม่มีบันไดนี่หว่าแล้วจะทำหลังคายังไงดีวะเนี่ย เอาเป็นสักประมาณนี้แล้วกันนะ ผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ แต่ตรงหลังคาผมก็ไม่รู้ว่าจะตกแต่งยังไงดี เอาเป็นว่าวางมอสไปแล้วกันนะ อารมณ์เหมือนว่าอยู่ในถ้ำแล้วก็ใบไม้ตกใส่ แบบนี้สิ perfect มันก็พอดูมีรายละเอียดดีอะนะ แล้วถ้าหากเราเข้ามาข้างใน เราก็จะเจอกับห้องครัวที่มีเตาแก๊สอยู่ตรงนี้ เอาเป็นว่ามองมันให้เป็นเตาแก๊สเถอะ และตรงนี้ก็มีเตียง แล้วก็มองอันนี้ให้มันเป็นเตียงเถอะ ตรงนี้ครั้งแรกผมก็จะทำเป็นห้องเก็บของอะนะ แต่ว่าผมก็สุ่มไม่ได้กล่อง เอาเป็นว่าก็ปล่อยมันโล่งแบบนี้ไปแล้วกัน แล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่าข้างนอกบ้านก็ต้องมีอะไรตกแต่งหน่อย ซึ่งบ้านที่มันผ่านมาผมก็ลืมอะนะ และตรงนี้ผมก็ได้เพิ่มบ่อน้ำมา และผมก็ภูมิใจมากเลย ส่วนตรงนี้ก็อารมณ์เหมือนต้นไม้ใต้ดิน หรือว่าพืชใต้ดินอะนะ แต่ถ้าเปลี่ยนบล็อก lapis เป็น sea lantern มันก็น่าจะสวยกว่านี้เยอะเลย และหลังนี้ผมก็ภูมิใจมากเลยอะนะ เอาไปสัก สี่จุดสอง แอปเปิลทองแล้วกัน และเพื่อนๆล่ะ ให้คะแนนเท่าไหร่ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ และเราก็มาถึงหลังสุดท้ายของ part นี้แล้วอะนะ แต่ก่อนอื่นผมก็ต้องไปสุ่มก่อน
I mean, it's alright, like.
I will send you to Jesus.
Um, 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 um.
It's the biggest piece of dog shit. It's the biggest piece of dog shit. It's the biggest piece of dog shit.
Bush. <laughs> I mean, it's alright, like.
Sad.
อย่างน้อยเราก็ได้บล็อกมาบ้างอะนะ ก็ยังถือว่าโชคดีอยู่
Пошел нахуй, даун ебаный, ебал.
และผมก็กลับมาเป็นปูเหมือนเดิมอีกแล้วอะนะ แต่ปูรอบนี้ก็แย่หน่อย ผมเดินถอยหลังไม่ได้ เอาเป็นว่าเราก็มาเริ่มสร้างบ้านกันเลยดีกว่า โดยที่ผมคิดไว้ก็จะสร้างบ้านเห็ดอะนะ เพราะว่าเราก็มีบล็อกเห็ดอยู่ แต่ก่อนอื่นก็ขอเปลี่ยนพื้นก่อนแล้วกันนะ
Two thousand years later.
เฮ้ย เปลี่ยนเสร็จสักทีโคตรเหนื่อย ผมว่าเราก็มาเริ่มสร้างต้นเห็ดกันก่อนเลยดีกว่า โดยที่ผมก็จะเอาสูงประมาณนี้แล้วกันสักเก้าบล็อกก็น่าจะดี เท่านี้บ้านก็เสร็จแล้วแฮะ ดูไปดูมาก็เหมือนปลาหมึกดีนะเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมก็พาทัวร์แล้วกันนะ ถ้าเราเดินเข้ามาเราก็จะเจอบันไดขึ้นไปอยู่ หลังจากที่เราขึ้นมาแล้ว เราก็จะเจอเตียง และก็ห้องครัวเหมือนเดิม แต่รอบนี้มีโต๊ะกินข้าวด้วยอะนะ แต่ว่าต้องนั่งกับพื้น แล้วถ้าเราหันหลังมา เราก็จะเจอกับระเบียงที่เอาไว้ดูวิวได้ บ้านหลังนู้นสวยใช้ได้เลยแฮะ เอาเป็นว่าบ้านหลังนี้ ผมก็ให้สัก สามจุดสองแอปเปิลทองแล้วกันนะ เพราะว่ามันดูมีห้องน้อยไปหน่อย แต่มันก็ยังดูสวยอยู่ แล้วถ้าใครชอบบ้านหลังนี้ก็คอมเมนต์อีโมจิเห็ดไว้ข้างล่างด้วยล่ะ เป็นยังไงบ้างล่ะ เพื่อนๆชอบคลิปนี้กันหรือเปล่า ถ้าชอบผมก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยอะนะ ช่วงนี้คลิปก็อาจจะดูแปลกๆหน่อย เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีเวลาน่ะ เอาเป็นว่าผมก็ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ฝากขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกกันด้วยล่ะ โอเคเอาล่ะ and see you guys next video บ๊ายบาย อย่าลืมสมัครสมาชิกกันด้วยล่ะ